เมื่อสักครู่นี้ที่เล่นให้ดูนะครับ ก็คือไฟล์ในร้านนี่เลยนะครับ ร้าน SUPER SHOP นะครับบริการจำหน่ายไฟล์ดูดหัวไฟล์ล็อกหัวนะครับ แล้วก็บริการจำหน่ายอ่าแอป ไว้สำหรับเล่นโอหรือว่าเล่นไฟล์นะครับ แล้วก็ตัวเกมลื่นมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าโทรศัพท์รับไม่ไหวนะครับ ก็สามารถ จัดไฟล์นี้ไปได้เลยนะครับไฟล์เป็น R เอ พี เค ของแอปเกมนะเออนะฮะแล้วก็มีกล่องสุ่มกล่องสุ่มไม่มีเคลียร์ ก็คือล็อกนะครับ เป็นทั้งไฟล์ดูดไฟล์ล็อกนะครับเทพๆนะครับ นะคะสองเก้าเก้าสามารถมาจัดได้ นะฮะก็นี่เลยประมาณนี้ก็คือในคลิปก็คือใช้ไฟล์ในร้านนี่แหละนะฮะก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะลองเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ลอง เลือกซื้อเลือกสุ่มได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไฟล์แบบไหนเล่นนะครับถ้าใช้ iOS ก็เอา iOS ใช้ Android ก็เอา Android นะครับ โอเคนะฮะก็ ใครๆอยากจัดก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะก็ไปละบ๊ายบาย